สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะลี่จะมารีวิวขนตา Mc Queen นะคะ วันนี้ที่ลี่ใส่แล้วนะคะ ก็คือด้านซ้ายเห็นไหมแล้วก็ด้านขวาเขียนอายไลเนอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Gorgeous นะคะ จะเป็นรุ่นที่แบบอุ้ยพริ้งๆมากเลยเดี๋ยวแกะให้ดูขนตาด้านในนะคะ นี่เขาจะแบบหนานุ่มมากแล้ววิธีการติดก็คือพอเราทา อายไลเนอร์แล้วใช่ไหมคะ เราก็แค่ แตะเข้าไปที่หัวตา แล้วก็ดึงเขาให้เข้าที่ ปุ๊บ นี่คือติดแล้วทุกคน <laughs> นี่คือติดแล้วนะคะ เห็นไหมแล้วเราก็จับ ดันเขาให้เขาแบบว่าติดที่ ตาเราแน่นๆเนาะ ไม่ดึงก็ยังไม่หลุดเลยเนี่ย แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วคือสวยเลยเห็นไหม ติดง่ายๆนะคะ ของ Mc Queen เราก็จะมีหลายรุ่นมากๆเลย รุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่น Gorgeous แล้วก็จะมี Radiant นะคะ แล้วก็จะมีรุ่น Exquisite <laughs> อ่านยากนิดนึงนะ แล้วก็จะมีรุ่น Attractive นะคะ แล้วก็ยังจะมีรุ่นนี้อีก อันนี้จะเป็น ขนไหมนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูทุกๆอย่างเลยนะคะ ทุกๆรุ่นเลย วันนี้ก็เอาแบบสั้นๆให้ดูก่อนว่าโหมันเลิศมากเลยทุกคน ดูสิ เราเขียนตาเวลาเราเขียนตาแล้วเราก็เขียนให้เขาแบบเฉียวๆไปนิดนึง ก็จะเป็นสไตล์แบบ cat eye นะคะ เห็นไหม จากเมื่อกี้ แตกต่างเลย ตาพริ้มสวยนะคะ โอเค แล้วจะมารีวิวรุ่นอื่นๆให้ดูอีกนะคะ สวัสดีค่ะ มาอุดหนุนกันได้นะ